ครับ จุดนี้อันตรายนะครับ แตกแล้วครับ วิธีแก้นะครับ ก็เราก็จะพันติดกันไปเลยนะครับ นี่นะครับก็พันหัวตัวนี้ไว้นะ เดี๋ยวมารวมสายดินกันนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับ ไฟก็ ติดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ